สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อ บรรยากาศยามแลงพี่น้องหลังจากฝนตกฝนซาตกเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยสิมาเก็บปักกะโพดเนาะ สบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน เห็นอยู่บ่หรือมืด
เห็นเห็น
เห็นอยู่เนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องบ่าวน้อยสิ ไปเด่นกับไอวินเนาะ หลังจากบ่ได้ไปเยี่ยมยามอ้ายเพิ่นหลาย เป็นเดือนแหละพี่น้องหลายมื้อเลยเนาะ ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่บ้านอ้ายเพิ่น ก็ เอฟ ซี น่าจะอยากเห็นเนาะพี่น้องอยากให้บ่าวน้อยไปเด่นกับอ้ายเพิ่นมื้อนี้บ่าวน้อยตั้งใจอัน ว่าสิเอาข้าว ข้าวสารเนาะไปให้อ้ายเพิ่นนำพี่น้อง มื้อเช้านี้บ่าวน้อยสีข้าวไว้ สอบหนึ่งพี่น้อง ข้าวเปลือกหันสอบหนึ่งบ่าวน้อยสีเป็นข้าวสารจักเท่าไรเดี๋ยวสิเอาไปให้อ้ายเพิ่นเนาะ เห็นเพิ่น ข้าวน่าจะเบิดอะไรพี่น้องอยู่อยู่เฮือนอ้ายเพิ่นแต่ข้าวบ่าวน้อยไปเฮ็ดเฮือนให้หั้นแหละ แต่ตอนนั้นมันยังเหลือสอบเดียวเอง ก็เลยว่าสิถือข้าวสารไปเลยเนาะแล้วก็สิเก็บบักกะโพดจักเด็กจักน้อยไปฝากอ้ายเพิ่นฝากน้องๆเนาะก็ บ่มีหยังพี่น้อง บากคันว่าสิซื้อแนวกินไปก็ ช่วงนี้บ่ค่อย มีเงินไปหลายแล้วก็ แนวกินมันแพงพี่น้องเอ้ยก็เลยหาของที่แบบเฮาหาไร่หั้นนะเดี๋ยวจะไป เด่นกับอ้ายเราไปเด่นกับน้องๆพี่น้องว่าเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะ ไปก็ถามมาเก็บบักกะโพดกันพี่น้อง ก็เหลือบ่หลายเนาะเพราะว่าเก็บ เก็บไปก็หลายเติบเลย
ระวังมันถูกตัวอ่อนนี่เด้อ ว่างหั้นหั้นถูกตัวอ่อนเดะ
ตัวอ่อนบ่
อื้อ ย้านว่ามีตัวอ่อนเบิ่งดีดีเราสิเก็บ บ่แนมเบิ่งมันแก่แก่พู้นเราจั่งเก็บ ถ้ามันบ่อยากแก่
เออตัวนี้อ่อนแน่อัน
อ่อนบ่
แต่ก็พอดีเลยซั่น
พอดีแล้ว
เขาเบิ่งหมอยมันเด้
อืม ถ้าตัวใดมันบ่อยากอันนั้นปานใดก็ บ่ให้อยู่เรือนก็ยังถูกตัวอ่อน
คือตัวอ่อนบ่
อื้อ
มาพี่ครับ
ไปหาเอาซุมเราคิดว่ามันแก่แก่แก่
อืม
เออ หมากใหญ่ใหญ่จั่งซี้
ตัวนี้แก่เลยพี่น้อง พอดีเลย
พอดีแล้ว นี่ก็
ในแถว เขตนี้มัน ปิดเบิดเลยพี่น้องเลย
เรามาปิดเด้อเนาะ
ตัวนี้ยัง มาพี่มาพี่ เอาจักหน่อย มีแต่หอยปิดมีแต่เอาไปให้งัวบ๊อบบี้เนาะ
เอาต้นมัน
บ่ได้มาตัดเอาไปเนาะ
แม่น
มันเบิดหมากมาเลยเด้ มีน้อยเดียว มันน้อยเดียว เอาเลยซะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย เอา โอ้นกกินนะเฮ้ย
มันหมากมันบ่อยากแก่ปานใดเนาะ มันก็แก่อยู่แต่มันบ่แก่ ปานใดเราย้านมันยังอ่อน ได้แล้วข้อยว่านี่แถวซุมนี้ได้บ่
จักหมาก ไป นั่นแหละ เดี๋ยวรอส้มบาน้อยสิขี่รถมาใส่ไปเนาะพี่น้อง ตอน ที่แรกว่าสิไปแต่เช้าแต่ว่า มันแดด ยามยามเช้าพี่น้อง ก็เลยว่าไปตอนแรกได้ซะ สงสัยอ้ายเพิ่นอยู่ไร่พี่น้องเอ้ย อยู่ไร่สวนมันพุ่นแหละ ก็สิขึ้นไปหาอ้ายเพิ่นอยู่พุ่นแหละพี่น้อง ไปคันซั้นเรา เดินทางไปหาอ้ายวินกันเลยเนาะพี่น้องไปเลยเอาล่ะพี่น้อง นี่ก็แม่น ข้าวเนาะข้าวสารที่บ่าวน้อยสีเบิ่งเช้านี่ สีข้าวสอบหนึ่ง ข้าวบ่าวน้อยเองเนาะ ข้าวหน้าปีนี่แหละหน้าบ่แม่นข้าวหน้าแซงเนาะ ตัวนี้แม่นข้าวหน้าแซงโอ้ยคือมืดแท้ สีไว้สองสอบสอบหนึ่งไว้กินสอบหนึ่งเอาไปให้อ้ายวินพี่น้อง พอได้ว่าให้อ้ายเพิ่นเนาะสงสัยข้าวเบิดเลยแหละ
พี่น้องหนทางบ้านเราเนาะ ยากลำบาก หน้าฝน เดินทางไปไสก็ลำบากเนาะ ทางบ้านเรา เพราะว่าเป็นทาง ทางดินธรรมดามันก็สิ เป็นขี้ดินตมแนวนี้เนาะ ไป
พี่น้องตอนนี้บ่าวน้อยมาฮอดบ้านอ้ายหวินแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสงสัยอ้ายเพิ่นขึ้นไปเมื่อไร่พู้นแหละ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไร่นี่อยู่เรือนก็บ่มีไผพี่น้องเอ้ยบ่าวน้อยก็สิได้ขี่รถไปไร่อ้ายหวินพู้นแหละมื้อนี้มากับน้องอันเนาะน้องอันมานำพี่น้องเอ้ยมาเป็นตากล้องให้
เป็นตากล้อง ไปเดี๋ยวเราไปเนาะเพราะว่าบ่มีคนอยู่
ไป
เราอยู่นะเราสิไปพุ่นไปหน้าแล้ว
ไปเที่ยง
เออไป
ไป
ชึบ
มาอัน
รอถาท้าย
อะไรพี่น้อง
สบายดี
มาฮอดอันไร่
อ่าสวัสดีว่าน้อยอ่าสวัสดี
สวนมันอ้ายหวินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากบ่ได้มาพบหน้าพบตากันหลาย
น้องจุ่มเจ้าเดี๋ยวนี้
มื้อเป็นเดือนพู้นพี่น้องเอ้ย
ถ้ากำลังจมหาไอ้น้อยแม่
เจ้ามาอยู่บ่คำหล้า
เลย
จมแล้ว
อ๋อ
แม่ไอ้น้อยสิมาบ่วะมื้อนี้
<laughs>
บ่ฮู้เด้หมู่
บ่ได้อยู่บ้านแน่เนาะสามสี่มื้อนี่บ่
แม่นนอนพี่
บ่ นอนให้
หัวแรกว่าสิเมื่อว่า
ขึ้นมา คุมปลูกมันพี่น้อง
แม่น
เออ
ปลูกมันอยู่ไร่ไร่ก็บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ตีหญ้ายังไปขอเป็นดอนอยู่
ชิว
มันถาวรไปไส
ถ้าว่าอยู่บ้าน
ตะบอนอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ให้เพิ่นเบิ่งไก่
เพิ่นนอนเฝ้าไก่อยู่บ้านถ้าบ่เชื่อ
นอนเผาไก่
แม่น
จังว่า
อ๋อ
ให้เพิ่นเผาไก่
เลี้ยงไก่หลายบ่อยู่บ้านจักโต
ประมาณยี่สิบปลายสามสิบไปจัก
ไปสามสิบเนี่ยท่านบ่เสียน้ำ
ถ้ามันบ่เสียน้ำ
อ๋อ
แต่ว่าไก่อยู่หน้าจงเมียนป้าให้เอาน้อยน่ะบ่ให้มาเอาง่าย
โอ๊ย
จังว่า
อยู่เรือนก็มีไก่
ว่าอยากให้ไปเลี้ยงนำ
อืม
พูนให้เถิกอยู่พูน
เด้เถอะก็ท่านได้ปลูกแล้วมันยังแข็งยังบ่ได้ไถ
อ๋อ ไร่ที่
สบายดีพี่น้อง
อันอ้ายเพิ่นจ้างรถมาดุดหั้นเนาะ
แม่นแหละสองล้านห้าก็หัวหญ้าก็บ่ออกปานใดดอก
สองล้านห้าเนาะเดี๋ยวบ่าวน้อยสิไปรีวิวให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่บ่าวน้อยได้ข้าวมาให้พี่น้องมื้อนี้ข้าวมาให้อ้ายหวิน จะได้ข้าวน้ำถ้ำปลามีกินอยู่บ่
ก็บ่มีแหละไก่
เริ่มยังจักสอบอยู่อยู่เรือนนะ
ยังข้าวสี่สอบข้าวเปลือก
ยังข้าวเปลือกสี่สอบ
แม่นแล้ว
สี่สอบนี่โต
ไปสีประมาณ
สี่สอบมันก็บ่เป็นสี่ดอกค่ะมันเพราะว่า
สามสี่ทางปลาย
เขาปลูกเด้
ข้าวปลูก
เขาปลูกหน้าปี ปีก่อนนี่บ่
กระปูสิเฮ็ดหน้าเดี๋ยวนี้นี่แหล้ว
บ่ ที่หน้าปีนี้แล้วมันบ่มีข้าวกินก็สิสิกิน
อ๋อ
นับถึงกระปูเลยสี่ศอก
น้ำทั้งกระปุกก็ได้สี่สอบ ถ้ามัน
สีสอบนี่สิเหลือเป็นข้าวปลูกคันบ่มีข้าวกินก็แม่นสีข้าวปลูกกินแหล้วเนาะ
แม่น
แม่นแล้ว ก็สิว่า จำเป็นว่าสิสีแต่ของว่าสิเมื่อมื้อนี้ว่าสิสี
ว่าสิมาชี้เขา
ว่าสิมาสีข้าว
อ๋อ
มาคุ้มปลูกอีกนะ
ออกมาหน้าได้จักมื้อเลย
ออกมาแต่ว่าหลายมื้อแล้วแต่ว่าแต่ว่านอน
หากันนอนในสี่คือ
นอนสี่คืน
เนาะ
อ๋อ
แต่ว่ามันเบิดเขากินก็สิมาสีข้าว
หากับมานอนอยู่ไร่สี่คืนพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
แม่นยาก
ก็คุ้มโม้หลายหลายเติบเนาะ
อืม
ตัวนี้แม่นปลูกแล้วแล้วเนาะนี่เนาะ
เออแม่นแหละ
ปลูกแล้วนี่เสียเมาก็สิทางกับ
ตัวนี้เป็นเสียบเอานะพี่น้อง
สาเวลามันก็ลาช่วยเลย
อ๋อ ก็เสียบที่กันอยู่เนาะ
เออ
อืม
แม่นแหละ
ทางนั้นได้ออกบ่ได้ได้ทางนั้น
นี่อ้ายมาเขาก็เขาเอาว่าสบายดีอ้ายแน่สบายคำพร
อืม โอ้ ยมาเบิดเลย
อำพรก็สูงสูง
คำพรสมาใส่สุมันเกิดลูก
เห็นหนุ่มสูงอำพร
มาแต่พากันมาแต่ไส
มาบอกอ้ายดิลูก
เขาก็
ฮะ
ฮะ
เขาก็
คือเห็นอ้ายถือเห็นเห็นถือสวิงอยู่
เออสอน
สอนหัวขายปลากิ่ง
สอนหัว มีอยู่อะไรอยู่บ่
เออ
หัวน้อยเนี่ย
ก็ได้หัวกบ
อ๋อ
เด็กน้อยเขาสอนขึ้นนี่ โอ้บังเอิญเนื้อเขียดขึ้นนี่ ไกลบักร้ายเป็นของหมดแล้ว
อื
โอ้ยข่อยนาย
ม
โอ้จักเบาว่าเจ้าสิมา
ช่วงเฮ็ดปัวของยานสายที่ปล่อยดีแล้วนะฮะ
เฮ็ดปวกออกหั้นเนาะตัวอ้ายโทรไปหั้นน้อง
แม่
แม่นละ
ไข่น้องมาบ่ได้ว่าอยากมาหาอยู่
ผู้ดีได้เฮ็ดปวกผู้ดีอยากเข้าสองสอบปาก
ป๊า
เฮ็ดปวก
ด
สาเฮ็ดปัว
ป๊าดโธ่
ขวด
ถ้ามันได้มา
เนี่ย
ยานี่
ถ่ายตอนมันขึ้นจีบเอาเนาะ
เนาะ
เออหาแล้วก็จะให้เจ้ามาตอนนั้นน่ะเจ้ายังอยู่คงว่าไปอันนั้นไปปวดคงดื้อสิ
ไปโค้งมันได้ไปเซ่
ไปเซไปพาเอื้อยไปโรงหมอนั่นเด้
เออแม่นแหละ บ่มันกำลังผลป้าโตไปตะบวชดีโอ้ก็จบหน่อยบ่น้อยเด้มา
<laughs> อ๋อ
จะเอาโทรศัพท์หน่อยถ่ายมันสิคือว่าเขาว่า
เห็นแนวนี้
ก็คือมามื้อนี้บ่าวน้อยก็บ่ได้ โทรบอกอ้ายเพิ่นเพราะว่าโทรบ่ติดสงสัยแบตเบิดเนาะ
แม่นแล้ว
แบดเบิร์ดก็เลย
อยู่นาบ่ได้สากแบตพี่น้องเอ้ย
มาสี่มื้อแล้วแบตเบิดก็เลยบ่ได้สาก
อืม
แต่ว่าสิเมื่อสากแบตแน่
<laughs>
ก็ว่าบ่คิดว่าสิโทรหาอยู่ว่าเมื่อนี่ของเติมเงินบาง โตเสมอนี่ของเติมนี่ก็บ่ได้โทรพอดีแบตเบิดก็สิโทรหาบ่น้อยนั่นแหละจังว่าก็เลยอยู่ดีมีแฮงบ่หายดีหรือยังอะนะ
โดยโดย
ที่ว่าบ่สบายหั่นน่ะก็เป็นห่วงอยู่ทางนี้ก็ได้แต่ว่ามันยากไปละคือสิแหละ
<laughs> แม่นน้องก็ยากหั้นแหละจังว่าบ่ได้มา นี่เนาะเวลาเราสิปลูกมันก็รกหญ้าเด้เนาะ
ลกหญ้าออกก่อน
แม่นแม่น
หญ้าหญ้าอิหยังวะคือมันหลายคักอีหลีแท้
หญ้า
ยาวนี่กา
จ้า
งัวควายมันก็บ่กินบ่หญ้า
หมดกินเลยเนาะ
กินอันนี้
อืม
ป๊าดรกจักมื้อนี่จั่งไดจะส่ำนี้นี่
สอง
เพิ่นลกสองมือกับ
สองมื้อ
เออกับนี่แหละ
รกกับคำหล้าสองคน
เด่นสามคนทั้ง
สามคน
ข้อยก็เข้าไปตัดดัก
อืม
ลกสองมือ
เอาเขา ว่าบ่ได้ค่อยเฮ็ด
โอ้หมอสันจะบัดปลูกแล้วจะสิดกข้างนี้
อ๋อ
อืม
อีกนี่ก็เอาไปนำ
ดกกันสามคนเนาะมีแต่น้องคำหลากับน้อง
อืม
บ่ค้ำ
บัวคำ
การนั้นเผาก้า
คือว่าใส่ชุดวันเกิด
ผู้นั้นเผากะเนาะ
เออนี่ก็เผาก้าอันนี้กับนี้เผาก้าอยู่อืมกับเป็ดกับไก่ลง
อ๋อแล้วก็เอาน้องนำเนาะถาวร
แต่ว่า
อัน
บ่ค่อยจะมาให้เบิ่งไก่อยู่บ้าน
เบิ่งไก่เนาะ
อืมเวลาว่ายามไก่นอนก็ยังรักษานะ
ไก่
โดยโดยโอ้สามสิแล้วเนาะ
ตัวนี้มันเขาตัวนี้
เราสิได้อาจจะบาที่มัน
ดก ต้องไถอีกบ่ไอ้ไอ้วินนี่นี่
บ่ค่อยเขาว่าเพิ่นเสียก็สิบ่ได้ไถ
ถ้าเสียบนี่บ่ไถบ่
มื้อนี่ปลูกก็แล้วเด้อมื้อนี่
อืม
ลกแล้วก็มีแต่ปลูกเลยเสียบปลูกเลยเนาะ
แม่นแหละ
อืมแม่น
คือว่าสิไถอะเพราะให้เสียมันเป็นหัว อาศัยว่าดินมันนี่นี่ก็สิบ่ไถก็ได้ดินนี่
นี่ก็สิรอถ้าคันสิไถมันก็กะทันหันแหละ
นี่
อืม
ดินลูกปูนี่ดินงามฝากนี่
แม่นพวกพันขี้คือพันเด็ก
พันเด็กบ่มื้อนี้
มันจักเพิ่น
พันบาง ใหญ่เอ้ยบนพันว่าบ่น้อยมาโทษโทษแต่ว่ามันรับบ่ได้เพราะว่า
อ๋อ
พันแก่ด้วย
<laughs> ก็มาอีหลีเนาะ
พัน
อืมก็
แต่ว่า
พี่
บ่จมหา
พัน
น้องเอ้ย
ลายมือแล้วจมหาว่าหน่อยแต่ว่า
แล้วมันเสียบได้เฉยบ่ว่าคือกับดินแข็งเป็นแข็งเติบแต่นี่พี่น้องเอ้ยลองเสียบเบิ่งอันลองเสียบเบิ่ง
มาพออยู่ได้
<laughs>
อืม
มันก็เสียบได้นี่
ได้เหมือนกัน
อืม
ได้แต่ว่ามันสิบ่เป็นหัวใหญ่ปานใดเด้อคันบ่ไถเนาะ
อืม
แม่น
แต่ว่ามันกระทันหันเด้นี่
อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวที่มันหมุกขึ้นบ่ได้แต่ยังบ่ทันเกิด
นี่ ดินเกี่ยว
อืม
จะได้
ได้คือกัน
อืม แต่ว่าบ่เลิกปานใด
โอ้เราเสียบบ่เลิกเนาะ
อืมแต่ว่ามันบ่เลิก
คันคันเลิกหลายมันแน่น
แม่นบัดนี้สองมาก็อาศัยว่าเฮาไถนี่อาศัยว่าให้ดินมันล่มล่มแล้วก็น้ำฝนมันก็แตกไปเลย
อืม
มันก็หัวมันก็แตกไปเลยเนาะ
อืม คือบอกแล้วกระทันหันช่วงเฮ็ดเรือนมันยานี่แหละ
อ๋อค่าเราค่าเฮ็ดเรือนเนาะ
เออมันสาเพิ่น เออไข่เนื้อครับบ่ไข่เนื้อสำเร็จแล้วแต่เฮิงแล้ว
ยาบ่
อ๋อ
แต่ว่าโอ้มันดีมุกดีใจได้เฮือนแล้วก็ถ้าก็ย่ามันตัวนี้ฮะ
ได้อันหนึงก็ได้อันหนึงนะ ก็เฮ็ดไปนี่แหละ
อืมจะว่าได้เฮือนอยู่
ตามดำหน้า
โดย
มัน
มันก็แล้ว
เขาเจ้าทั้งแถวข้างๆก็ใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่เลยเดะ
เพราะว่าเราปลูกสระมันก็ได้ใหญ่
แม่นไปย่างไปเบิ่งมัน
พวกไอ้ตอนนี้อันแล้วแล้วบ่อันนั้น
ไผ
เพิ่นแล้วแต่เฮิงได้มันเป็นงามได้มัน
ไถนา
โอ้มันมันงามแล้วมัน
มันปลูกเบิดได้แล้วเนาะ
อืมเพิ่นปลูกก่อนเด้งามคือสีแล้วของเพิ่น
จะซ้ำพี่ได้มันส่วน
อืม
ของ
<laughs>
ของท่านได้ดกอืมอันดกก็ง่ายง่ายอยู่
อ่ะอันถือเบิ่งบาดหนึ่ง
สบายดี
พอดี
คือว่าใส่ชุด
ได้บ่มีหยังดอกมีแต่เก็บบักกะโพดอยู่เรือน
โอ้มาเลยเนาะ
แล้วก็อะไรเข้ามาได้ยินอ้ายจ่มแต่พูดแต่ว่าเขาสิเบิดแต่ก็เลยว่า
แม่นแม่นอยู่
สีเขาอยู่ในเรือนนี่แหละเอามาให้
จังว่ากะบ้าน
พอได้
น้องคำลาจมหาอ้ายว่าหาพ่อว่าไปลาคำลาอืม
อือฮึ
เพิ่นอาบน้ำให้
คำหลาก็ใหญ่เป็นสาวแหละ
อืม
แต่เพิ่นนั่นแหละเฮ็ดเปียก
อะ มีแต่คำหลาบ่เฮ็ดเวียกช่วย
แม่น
โอ้ยเพิ่นได้เบี้ยได้
เทนขายเพ่นขายจะได้ควรเนาะ
พักงานเขาได้ได้คำลา
อืม เห็นขายอยู่เนาะ
แม่น
แม่น
ข้อยก็นี่แหละมีแต่อาศัยลูกแหละของมันเฮ็ดได้แล้วข้อยก็วางใจได้แหละ
อืม
ก็สิว่า
มีแต่คำลายได้ไป
ก็ส่ำกับข้อยเฮ็ดแหละ
พานำพาแม่เฮ็ด
ถือไว้ซื่อๆก็ได้ละได้มากระโพดมาสิให้ลองชิมเบิ่งกระโพดอยู่เรือนหั้นแหละ
อืม
อีแม่เลาปลูกก็เก็บให้ผู้นั้นผู้นี้เขาเจ้ามาเล่น
โอ
มาเรือนก็เก็บกินแหน่มันก็
้ เออ
บ่หลายปานใด
อ่าขอขอบมุกขอบใจนี่
แม่นแล้วก็ไล่ข้าวอ้าย
อืม
ข้าวมาหน่อยสิสอบหนึ่งสอบหนึ่งอันนั้นเป็นข้าวสารเออเป็นข้าวเปลือกหั้นนะได้เป็นข้าวสารก็ได้นี่แหละเครื่องสอบพอดีข้าวเดียวก็เบิดเด้เนาะลูกหลายคนเนาะ
แม่ แม่นแหละเบิดนั่นแหละแต่ว่าจะว่าเบิดนี่จักสิไปกินอยู่ไสแต่ว่าน้องสาวจะจ่มอยู่โอ้ยจะ
ลูกหลาย
ผู้ใดจม
ว่าเลยเด้อคำลานี่แหละ
คำหล้าบ่จมว่า
จำว่า
ข้าวสิเบิดนะบ่
เออข้าวสิเบิดแต่สิไปกินอยู่ไสเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อ้ายน้อยเราสิมามาช่วยบ่จักว่าแล้วแล้วแต่ดวงแล้วว่าแล้วแต่ดวงแล้วเพิ่นก็บ่มาช่วยแต่เราเพิ่นก็เรื่อยๆไปก็ได้ว่า
เออ แม่นนั่นแหละ
อืมเพิ่นก็บ่มาช่วยเรา
อยู่เรือนมันก็คือกันหั้นแหละอ้าย
อืมแม่น
มันก็มีปัญหาอยู่ในครอบครัวคือกัน
แม่นหั้นแหละข้อยก็คิดจั่งซั้นแหละข้อยก็สิว่าบ่ค่อยจะว่าโทร
ตัว มีแต่ว่าเรา
โทรไปหา
ค่อย แบบเบิ่งตัวเองหั้นแหละเบิ่งครอบครัว
อืม
เพราะว่าไผก็มีครอบครัวไผครัวมันหั้นนะ
อืมหั้นแหละข้อยก็คิดจั่งซั้นแหล้วแต่ว่าน้องก็จ่มคิดฮอดว่า
แม่น
ว่า
ก็อยากมาเล่นนำหลายมื้อแล้วแต่บ่ได้มาคาเบิ่งบ้านนี่ก็อ้ายเลามาเล่นนำก็เลยบ่ได้มา
เออ เออ
เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยสิขอจบคลิปเป็นเพียงส่ำนี้แหละเนาะมาเล่นกับอ้ายเพิ่น
บ่ไปเลาะบ่ไป
แล้วก็ ว่าสิไปเลาะเบิ่งสวนก็น่าจะ อี พี หน้าสิลงมื้ออื่นเช้าพู้นแหละ คลิปนี้ก็สิลงตอนแลงเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
มาฮอดบ้านอ้ายวินแหละ
เออ
เดี๋ยวไปรีวิวให้ให้พี่น้องเบิ่ง
ไป
ไป